เฮ้ย แกให้ตันนิ่มไปตามฉันเหรอ
เดี๋ยวจ่าอย่าเพิ่งไป
ครับผม
เย็นนี้แกว่างไหม จ่าด้วย
ว่าง
ผมก็ว่างครับ
อืม
แกมีอะไรจะใช้ฉันเหรอ
ไม่มี ไปกินเหล้าด้วยกันหน่อยเดี๋ยว
จะบ้าเหรอไปทั้งเครื่องแบบเงี้ย
อือฮึ
เออเออก็กินแบบแค่พอหอมปากหอมคอใช่ไหมครับผู้กอง
กินทำไมเล่าแค่หอมปากหอมคออ่ะ วันนี้นะฉันจะขอเมาสักวัน ไปฉลองด้วยกันหน่อย
ฉลองฉลองอะไรครับ
ฉลองที่เมียหนีไงล่ะจ่า ฉลองที่ได้ชีวิตโสดกลับคืนมาอีกครั้ง
ถ้างั้นผมจะพาไปห้องอาหารรถติด
ไปเลยที่ไหนก็ไปเลยไปไม่ต้องสงสัย
เชิญเลยครับ เชิญครับ
เฮ้ยรุด
อะ
แกไม่เป็นอะไรแน่นะเว้ย
เออไม่เป็นไรหรอก
แม่ผมนึกว่าผู้กองอ่ะจะดื่มให้ สะใจสักวันแล้วครับ
<laughs> เรากินเหล้านะจ๊ะไม่ใช่เหล้ามันกินเรา เออขอบใจมากนะที่อุตส่าห์มาส่ง เฮ้ยเข้าไปข้างในบ้านกันก่อนไหม
ไม่ดีกว่าว่ะ เดี๋ยวฉันขอตัวเลย ไม่ไหวเหมือนกัน
ผมก็เหมือนกันครับเขาต้องกลับกับผู้กอง
ขอบใจมาก อ่ะงั้นเชิญทุกคนขอบคุณมากนะ
ครับผม
ลงคุกเข่าต่อหน้าเธอแล้วบอกว่า ข้าน้อยผิดไปแล้วสมควรตาย ดีไหม จะยิ้มก็ยิ้มเถอะหน้าไม่ต้องกลั้นไว้หรอก ฉันให้ความผูกพันกับเธอเดี๋ยวนี้
ปล่อยนะนี่คนหน้ามึงกับอีหาน้ำหน่วย
ฉันจะมืดกับเธอที่เนี่ย
โอ๊ยปล่อยนะ จะบ้าแล้วปล่อยฉันนะ นี่
จะบ้าแล้วเรา ก็แค่ผู้หญิงธรรมดา
จริงอ่ะส้ม เธออยากกับผู้กองรู้ด้วยเหรอ
พอเลิกกับผัวปั๊บ ก็วิ่งไปหาผู้ชายคนใหม่ จะไปคิดถึงทำไมให้เสียเวลา ธามาศ
บางคราแสนช้ำกล้ำกลืนทนระทม บางคราแสนขมคมใจไว้
ช่วง ยังไม่ตื่นเหรอ
มีอะไรเหรอพี่
นี่ยังไม่ตื่นอีกเหรอจ๊ะสายแล้วนะ ทำไมทำหน้าตาอย่างกับอดหลับอดนอนมาทั้งคืนอย่างนั้นนะฮะ
อ๋อ นอน แต่มันนอนดึกไปหน่อย
ถ้าอย่างนั้นก็นอนต่อสักสองสามชั่วโมงก็แล้วกันนะ
เออ ไม่ต้องหรอก
ไม่เอาไม่เอาอย่ามาอวดเก่งเดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งไปรู้ไหม นอนเถอะเดี๋ยวพี่ไปจัดห้องก่อนสักพักหนึ่งเดี๋ยวไอ้ซ่ามันคงมาช่วยอ่ะไม่หนักหนาอะไรหรอก นอนซะจะได้สดใสขึ้นกว่านี้รู้ไหม
อืม นอนก็นอน
หลับตาสิ
หลับก็ได้อ่ะ
ดีมากจ้ะพี่ไปก่อนนะ
ต้องร้องไห้เลยนะ
เรานี่มันท่ามันจะบ้าไว้
ทำเป็นพูดเล่นไปได้อะ เรื่องอะไรฮะจะทรงเจ้าเข้าผี
ฉันพูดจริงๆนะพี่อ้อย
ปล่อยให้มันบ้าไปพักเนี่ยคนอกหักมันก็เป็นอย่างนี้แหละชอบมีอะไรเพี้ยนเพี้ยน
โอ้ใครแม่ใครอกหักพูดเรื่อยเฉย
เอ๊ะอีนี่ข้าจะไป แม่จะไปรู้เหรอ เออเนี่ยเมื่อวันก่อนนะผู้กองอ่ะเขามาตามหาเราให้วุ่นวายอ่ะบอกเราไปขโมยอะไรของเขามา
พูดบ้าๆ
แต่ท่าทางเขาดูจริงจังนะ เขาบอกว่าเป็นของมีค่าด้วย
อืม
พูดอย่างนี้เดี๋ยวก็สวยหรอก ดูถูกกันมากเกินไปแล้ว
จะไปทำอะไรเขาได้ ฮะ เดี๋ยวเขาแกล้งเราจับเข้าคุกหรอก
แม่นึกว่ากลัวเหรอโถเอ้ยตำรวจแย่ๆอย่างเงี้ยลองจับสิจะโกนหัวประท้วงหน้าโรงพักให้ดู
นี่ ไอ้เรื่องจะเปิดสำนักทรงเนี่ยส้มพูดเล่นใช่ไหม
ฉันไม่ได้พูดเล่นนะพี่คนอย่างนางส้วมเนี่ยพูดอะไรทำอะไรต้องทำจริงเสมอไม่เชื่อคอยดูเด็ก